วันแต่งงานผ่านไปเหมือนฝนปรอยบางๆ บนหลังคาบ้านไม้ เสียงหัวเราะของชาวบ้านยังติดอยู่ในอากาศ แสงดาวก้าวข้ามธรณีประตูบ้านแม่คำปุ่นด้วยหัวใจที่ทั้งตื่นเต้นและหวั่นไหว เธอหวังเพียงว่าบ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านจริงๆ ไม่ใช่แค่ที่อาศัยชั่วคราว แม่คำปุ่นยืนรออยู่หน้าบ้าน ใบหน้ายิ้มแต่แววตาอ่านยาก มือจับข้อมือลูกสะใภ้แน่น เข้ามาแล้วก็ถือว่าเป็นคนบ้านนี้นะ เสียงแม่คำปุ่นหวานปนแข็ง แสงดาวรีบยกมือไหว้ ค่ะ แม่ หนูจะตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุด อินยืนอยู่ข้างๆ ยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจ เห็นไหมแม่ แสงดาวเขาเรียบร้อยจะตาย แม่คำปุ่นหัวเราะเบาๆ ก็ดีแหละ แต่ของแบบนี้มันต้องดูไปนานๆ คำพูดนั้นทำให้แสงดาวใจสะดุดนิดนึง แต่เธอเลือกเก็บไว้ในใจ วันแรกๆ อินคอยดูแลภรรยาไม่ห่าง ช่วยยกของ ช่วยตักข้าว รินน้ำให้ทุกมื้อ แม่คำปุ่นมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกแปลกๆ อิน เดี๋ยวแม่ทำเองก็ได้ เธอพูดเรียบๆ อินหันมายิ้ม ไม่เป็นไรแม่ แสงดาวเพิ่งมา ผมดูแลเอง แม่คำปุ่นพยักหน้า แต่ในใจเหมือนมีอะไรจุกอยู่ตรงอก เธอเคยเป็นคนเดียวที่ลูกชายเอาใจ เคยเป็นศูนย์กลางของบ้าน หลังแต่งงานทุกอย่างค่อยๆ เปลี่ยนโดยไม่มีใครบอก เย็นวันนั้น ชาวบ้านแวะมาดูหน้าเจ้าสาวใหม่ ป้าลำดวนหัวเราะเสียงดัง โอ้ย ลูกสะใภ้บ้านนี้ขยันจริง เห็นตั้งแต่เช้ากวาดบ้านไม่หยุด แสงดาวยิ้มเขิน หนูทำตามที่ควรทำค่ะ อินได้ยินก็ยิ้มภูมิใจ เห็นไหมแม่ ทุกคนชมแสงดาวหมด แม่คำปุ่นยิ้มรับ แต่ในใจกลับคิดว่าทำไมต้องชมกันนักหนา คืนนั้นแม่คำปุ่นนอนไม่หลับ เสียงจักจั่นดังระงม เธอมองไปที่ห้องลูกชาย เห็นไฟยังเปิดอยู่จึงเดินไปเรียก อิน ลูกชายเปิดประตูออกมา มีอะไรหรือแม่ แม่แค่อยากถามว่าตั้งแต่มีเมีย ลูกยังจำได้ไหมว่าแม่ชอบกินอะไร อินหัวเราะเบาๆ แม่ก็คิดมาก แม่ชอบแกงเห็ด ผมจำได้ แม่คำปุ่นถอนหายใจ แม่กลัวลูกจะลืมแม่ แสงดาวได้ยินทุกคำ หัวใจเธอรู้สึกผิดทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร อิน แม่เขาคงเหงา เราควรดูแลแม่ให้มากขึ้นนะ เธอกระซิบ อินลูบมือภรรยา ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวแม่ก็ชิน คำว่าเดี๋ยวก็ชินทำให้แม่คำปุ่นรู้สึกเหมือนถูกผลักออกจากชีวิตลูก เช้าวันต่อมา แสงดาวตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง หุงข้าว ต้มแกง กวาดบ้าน แม่คำปุ่นเดินออกมาเห็นเข้าก็พูด ตื่นเช้าดีนะ ค่ะ หนูอยากช่วยงาน ช่วยก็ดี แต่บ้านนี้มีกฎ อย่าคิดว่ามาใหม่แล้วจะทำอะไรก็ได้ แสงดาวก้มหน้า ค่ะ แม่ อินเดินมาพอดี แม่พูดดีๆ หน่อยก็ได้ แสงดาวเขาตั้งใจ แม่คำปุ่นสวนกลับทันที แม่ก็แค่สอน คนเป็นสะใภ้ต้องรู้ที่ต่ำที่สูง แสงดาวรีบพูด ไม่เป็นไรค่ะอิน แม่พูดถูกแล้ว คำตอบนั้นกลับทำให้แม่คำปุ่นหงุดหงิดมากกว่าเดิม เธอไม่ชอบการยอมง่ายๆของลูกสะใภ้ มันทำให้ดูดีเกินไป สายๆมีชาวบ้านมาซื้อของหน้าบ้าน แม่คำปุ่น ลูกสะใภ้ขยันจริงนะ แม่คำปุ่นยิ้มฝืน ก็นิดหน่อย พอคนกลับเธอหันมาพูดทันที อย่าทำดีเอาหน้ากับคนอื่นมาก บ้านนี้แม่ยังอยู่ แสงดาวหน้าเสีย หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูแค่ทำหน้าที่ อินขมวดคิ้ว แม่ พอเถอะ แม่คำปุ่นมองลูกชายด้วยแววตาน้อยใจ เห็นไหม แม่พูดนิดเดียวลูกก็เข้าข้างเมียแล้ว บรรยากาศในบ้านเงียบงัน แสงดาวรู้สึกอึดอัด หัวใจหนักอึ้ง เธอคิดในใจว่า ถ้าความดีของเธอทำให้แม่ไม่สบายใจ เธอควรทำอย่างไร อินเองก็สับสน เขารักแม่และรักเมีย แต่ไม่รู้จะยืนตรงไหน แสงดาว อย่าเสียใจนะ เขาพูดเบาๆตอนค่ำ เธอยิ้มทั้งน้ำตา ไม่เป็นไร ฉันเลือกมาอยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนแม่คำปุ่นนั่งมองเตาถ่านที่ค่อยๆ มอดดับ คำชมของชาวบ้านยังดังอยู่ในหู ภาพลูกชายที่เอาใจภรรยายังติดตา เธอพึมพำกับตัวเองว่า บ้านนี้เคยเป็นของเธอคนเดียว แต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว และในคืนนั้น ความอิจฉาเล็กๆ ก็หยั่งรากลึก เงียบงัน แต่พร้อมจะเติบโตเป็นไฟในใจ ที่ไม่มีใครรู้ว่าวันหนึ่ง มันจะลุกลามแค่ไหน
หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน บ้านที่เคยเงียบก็เริ่มอึดอัดขึ้นทุกวัน แสงดาวรู้สึกได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นว่าบรรยากาศไม่เหมือนเดิม แม่คำปุ่นเริ่มใช้งานเธอหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แสงดาว ตื่นแล้วหรือยัง จะนอนกินบ้านกินเมืองอีกนานไหม เสียงแม่คำปุ่นดังมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง แสงดาวรีบลุกจากที่นอน ตื่นแล้วค่ะแม่ หนูกำลังจะไปหุงข้าว แม่คำปุ่นหัวเราะหึหึหุงข้าวอย่างเดียวมันพอหรือ บ้านนี้มีงานแค่นี้หรือไง คำพูดนั้นแทงใจแสงดาว แต่เธอก็เลือกเงียบ เช้านั้นเธอทั้งหุงข้าว ต้มแกง ซักผ้า ถูบ้าน โดยไม่ปรีปากบ่น อินมองแล้วก็อดสงสารไม่ได้ แม่ งานมันเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมช่วยก็ได้ แม่คำปุ่นหันขวับ ช่วยอะไร เมียตัวเองก็ต้องทำของตัวเองสิ แม่เลี้ยงลูกมาไม่ใช่ให้มาเป็นคนใช้ใคร อินอึ้ง ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นแม่ แสงดาวรีบพูดแทรก ไม่เป็นไรค่ะอิน หนูทำไหว คำว่าไหวของแสงดาวยิ่งทำให้แม่คำปุ่นหงุดหงิด เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังแพ้ให้กับความอดทนของลูกสะใภ้ สายวันนั้นมีชาวบ้านแวะมา แม่คำปุ่น ลูกสะใภ้บ้านนี้ขยันจริงนะ เห็นทำงานทั้งวันไม่พัก แม่คำปุ่นยิ้มฝืน ก็แค่ทำตามหน้าที่ แต่พอคนกลับไปเธอก็หันมาพูดทันที ทำดีเอาหน้าคนอื่นอีกแล้วหรือไง แสงดาวหน้าเสีย หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูแค่ทำงาน ถ้าไม่ตั้งใจก็อย่าทำให้มันเด่นนัก แม่คำปุ่นพูดเสียงแข็ง อินทนไม่ไหว แม่ ทำไมแม่ต้องพูดแบบนี้ด้วย แสงดาวเขาไม่ได้ทำอะไรผิด แม่คำปุ่นสวนกลับทันที อ้าว ที่แม่พูดความจริงกลายเป็นผิดไปแล้วหรือ อินเงียบไป เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงไปคนละทาง ระหว่างแม่ที่เลี้ยงเขามา กับภรรยาที่เขาเลือกใช้ชีวิตด้วย คืนนั้น แสงดาวนั่งซักผ้าอยู่หลังบ้าน แม่คำปุ่นเดินมามองแล้วพูดประชด ขยันนัก เดี๋ยวก็เอาไปอวดคนอื่นอีก ว่าถูกแม่ผัวใช้งานหนัก แสงดาวน้ำตาคลอ หนูไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะคะแม่ ไม่พูดก็ใช่ว่าคนอื่นจะไม่คิด แม่คำปุ่นพูดก่อนจะเดินจากไป อินเข้ามานั่งข้างๆ อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวแม่ก็คงเข้าใจ แสงดาวยิ้มบางๆ ฉันก็หวังแบบนั้น แต่ในใจเธอเริ่มอ่อนล้า วันต่อมาแม่คำปุ่นเริ่มพูดใส่ร้ายลูกสะใภ้กับคนในหมู่บ้าน เห็นทำงานเยอะ แต่จริงๆก็อู้นนะ งานในบ้านยังไม่เรียบร้อยเลย คำพูดนั้นลอยกลับมาถึงหูแสงดาว เธอใจสั่น แม่พูดแบบนี้จริงเหรอคะอิน อินลังเล แม่อาจจะพูดไปงั้นๆ แสงดาวก้มหน้า ฉันพยายามทุกอย่างแล้วนะ เย็นนั้นแม่คำปุ่นหาเรื่องอีก ทำกับข้าวเค็มขนาดนี้จะให้คนกินได้ยังไง แสงดาวรีบขอโทษ เดี๋ยวหนูแก้ให้ค่ะ ไม่ต้อง แม่ไม่อยากกินฝีมือลูกสะใภ้ขี้เกียจ อินเสียงเข้มขึ้น แม่ พอเถอะ แม่คำปุ่นมองลูกชายด้วยสายตาแข็งกร้าว นี่เริ่มปกป้องเมียเต็มตัวแล้วใช่ไหม อินพูดเบาๆแต่ชัด ผมแค่ไม่อยากให้ใครต้องเสียใจ คำนั้นทำให้แม่คำปุ่นรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เธอคิดในใจว่าลูกชายกำลังจะหลุดมือไปจริงๆ ส่วนแสงดาวกลับรู้สึกผิด เธอไม่อยากให้ใครต้องทะเลาะเพราะเธอ คืนนั้นเธอร้องไห้เงียบๆ ถ้าฉันอดทนมากพอ แม่เขาจะเห็นใจไหมนะ เธอถามตัวเอง แต่สำหรับแม่คำปุ่น ความอดทนของลูกสะใภ้กลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกแพ้ ยิ่งคนอื่นชมว่าแสงดาวดี เธอก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกลดค่า จากความอิจฉาเล็กๆ กลายเป็นความคับแค้นที่ฝังแน่น เธอพึมพำกับตัวเอง ถ้าไม่กำจัดความดีจอมปลอมนี่ออกไป สักวันแม่จะไม่เหลือที่ยืนในบ้านนี้ และไฟริษยาที่เริ่มจากความห่วงลูกชาย ก็ค่อยๆลุกโชน กลายเป็นความแค้นที่พร้อมจะทำร้ายทุกคน แม้แต่คนที่เรียกว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง ความอึดอัดในบ้านไม่ได้จบลงแค่คำประชด หรือการใช้งานหนักอีกต่อไป
แม่คำปุ่นเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเธอยังปล่อยให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ต่อไป วันหนึ่งลูกชายอาจจะไม่เหลือที่ให้เธอยืน เธอเริ่มคิดลึก คิดไกลและคิดร้ายกว่าที่เคย ถ้าอินเห็นความจริงของเมียมันเสียบ้าง ก็คงหันกลับมาหาแม่ เธอพึมพำกับตัวเองขณะนั่งปอกผักอยู่หน้าบ้าน เช้าวันหนึ่ง แม่คำปุ่นเดินไปตลาดเหมือนทุกวัน แต่คราวนี้เธอไม่ได้ไปแค่ซื้อของ เห็นแสงดาวไหมล่ะ ช่วงนี้แต่งตัวสวยเชียว แม่คำปุ่นเปิดบทสนทนากับป้าลำดวน อ๋อ ก็ลูกสะใภ้ใหม่ไงปกติ ป้าลำดวนตอบ ก็ไม่รู้สินะ บางวันเห็นออกไปข้างนอกตอนอินไม่อยู่ เหมือนจะมีคนมารับ แม่คำปุ่นพูดเบาๆ แต่ตั้งใจให้ได้ยิน ป้าลำดวนเลิกคิ้ว จริงเหรอแม่คำปุ่น แม่คำปุ่นถอนหายใจ แม่ก็ไม่อยากคิดแบบนั้นหรอก แต่คนเป็นแม่เห็นอะไรแปลกๆ ก็อดห่วงไม่ได้คำพูดคลุมเครือพวกนั้นแพร่กระจายเร็วกว่าลม ชาวบ้านเริ่มซุกซิบ มองแสงดาวด้วยสายตาเปลี่ยนไป แสงดาวรู้สึกได้ทันที เวลาเดินผ่านใครก็มีเสียงกระซิบ เธออึดอัดแต่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ เย็นวันนั้นอินกลับมาบ้านช้ากว่าปกติ แม่คำปุ่นรีบเปิดประเด็น วันนี้เมียลูกไปไหนมา อินชะงัก แสงดาวหรือ ก็คงอยู่บ้าน แม่คำปุ่นส่ายหน้า แม่ได้ยินคนเขาพูดกัน เห็นออกไปข้างนอกมีผู้ชายมารับ อินหน้าเสีย แม่พูดอะไร แสงดาวไม่ใช่คนแบบนั้น แสงดาวที่ยืนอยู่หลังบ้านได้ยินทุกคำ เธอไต่สั่น แม่คะ หนูไม่ได้ไปไหนนะ แม่คำปุ่นหันมามอง ก็ใครจะรู้ ความลับมันอยู่ในใจคน อินเริ่มลังเล แม้ปากจะปกป้อง แต่คำพูดของแม่ก็ค่อยๆฝังในหัว คืนนั้นเขานอนหันหลังให้ภรรยา แสงดาวรับรู้ถึงความเย็นชา อินเป็นอะไรหรือ เธอถามเบาๆ เปล่า เขาตอบสั้นๆ ถ้าฉันทำอะไรผิดบอกฉันได้นะ อินเงียบไปก่อนจะพูดว่า แม่เขาได้ยินคนพูดกัน แสงดาวน้ำตาคลอ แล้วอินเชื่อไหม เขาไม่ตอบ ความเงียบนั้นเหมือนคำตัดสิน วันต่อมาแม่คำปุ่นเริ่มสร้างสถานการณ์ เธอแกล้งฝากจดหมายเปล่าไว้ในห้องแสงดาว แล้วทำเป็นเจอ นี่อะไร เธอชูซองขึ้นมา แม่ หนูไม่รู้ แสงดาวส่ายหน้า หรือจะเป็นของใครสักคน แม่คำปุ่นพูดประชด อินมองซองนั้นอย่างไม่สบายใจ แสงดาวอธิบายมาหน่อย แสงดาวสั่น ฉันไม่รู้จริงๆ แม่คำปุ่นแทรกทันที ถ้าไม่ผิดจะกลัวทำไม คำนั้นแทงใจ แสงดาวเลือกเงียบ เพราะรู้ดีว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟัง อินเริ่มห่างเหิน เขาไม่คุยไม่มองหน้า อินกินข้าวไหม แสงดาวถาม ไม่หิว อิน ฉันอยากคุย ไม่มีอะไรต้องคุย คำพูดเย็นชาทำให้แสงดาวเจ็บลึก แต่เธอยังอดทนเพราะไม่อยากให้บ้านแตก แม่คำปุ่นเห็นภาพนั้นแล้วกลับรู้สึกสะใจ เห็นไหม เงียบแบบนี้ก็แปลว่ายอมรับ เธอพูดกับตัวเอง ชาวบ้านเริ่มมองแสงดาวไม่เหมือนเดิม ช่วงนี้ไม่เห็นยิ้มเลยนะ ใครบางคนพูด อายละมั้ง อีกคนเสริม ข่าวลือบิดเบี้ยวไปไกล แสงดาวได้แต่ก้มหน้าทำงานไปวันๆ คืนนั้นอินถามตรงๆ แสงดาวเธอมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า เธอมองตาเขา ถ้าฉันบอกว่าไม่มี เธอจะเชื่อไหม อินนิ่งไป ฉันไม่รู้ คำตอบนั้นทำให้หัวใจแสงดาวแทบแตกสลาย งั้นฉันจะเงียบ เธอพูดเบาๆ เพราะพูดไปก็ไม่มีค่า แม่คำปุ่นแอบฟังอยู่หลังบ้าน เธอยิ้มมุมปาก ยิ่งเงียบคนก็ยิ่งคิดว่าผิด สำหรับแสงดาวความเงียบคือการปกป้องครอบครัว แต่สำหรับคนอื่นมันคือการยอมรับผิด อินเริ่มถอยห่างทีละน้อย ใจเอ็นเอียงตามคำพูดแม่โดยไม่รู้ตัว ส่วนแม่คำปุ่นนั่งมองทุกอย่างเหมือนคนคุมเกม เธอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มชนะ แต่ในความเงียบงันนั้น ไฟร้ายกำลังลุกโชน เงียบแต่รุนแรง และพร้อมเผาผลาญทุกความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้ โดยไม่มีใครหยุดมันได้ทันเวลา
เรื่องราวในบ้านแม่คำปุ่นเดินมาถึงจุดที่ไม่มีใครหลบเลี่ยงได้อีกต่อไป ข่าวลือที่เริ่มจากคำพูดลอยๆ กลายเป็นดั่งมีดคมที่ค่อยๆ เฉือนหัวใจแสงดาวทุกวัน เธอถูกมองด้วยสายตาแปลกแยก ถูกซุบซิบนินทาลับหลัง แม้กระทั่งในบ้านตัวเองก็ไม่เหลือความอบอุ่น อินเริ่มไม่กลับบ้านตรงเวลา ไม่ถามไถ่เหมือนก่อน วันนี้เธอไปไหนมา เขาถามเสียงเรียบ แสงดาวเงยหน้ามอง ฉันอยู่บ้านทั้งวัน อินก็เห็น อินถอนหายใจ คนเขาพูดกันไปทั่ว แสงดาวน้ำตาคลอ แล้วอินเชื่อคำพูดคนอื่นมากกว่าฉันหรือ เขาเงียบ แม่คำปุ่นที่นั่งอยู่ใกล้ๆพูดขึ้นทันที ถ้าไม่ผิดจริง ทำไมคนถึงพูดกันขนาดนี้ แสงดาวสั่น แม่คะ หนูไม่เคยทำอะไรผิดเลย แม่คำปุ่นหัวเราะเบาๆ ใครทำผิดก็พูดแบบนี้ทั้งนั้น คำพูดนั้นเหมือนตอกฝาโลง เย็นวันเดียวกัน แม่คำปุ่นประกาศกลางบ้าน ถ้าใครทำให้บ้านนี้เสื่อมเสีย ก็ไม่ควรอยู่ต่อ อินชะงัก แม่หมายถึงอะไร แม่หมายถึงคนที่ทำตัวไม่เหมาะสม แม่คำปุ่นพูดพลางมองแสงดาวตรงๆ แสงดาวหน้าซีด แม่จะไล่หนูหรือคะ ถ้ามันจำเป็น คำตอบนั้นทำให้แสงดาวทรุดลงนั่ง อิน ฉันไม่ไหวแล้ว อินรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ แต่ยังลังเล แม่ใจเย็นก่อน เสียงชาวบ้านดังขึ้นหน้าบ้าน ป้าลำดวนกับลุงเสถียรเดินเข้ามา แม่คำปุ่น เรื่องที่พูดกันนี่มันจริงหรือเปล่า แม่คำปุ่นยกคาง ก็คนเขาเห็นกัน ลุงเสถียรส่ายหน้า แต่ข้าดูแสงดาวมาตลอด ไม่เคยเห็นออกนอกลู่นอกทางเลยนะ ป้าลำดวนเสริม ใช่ ขยันอดทนใครๆก็เห็น แม่คำปุ่นหน้าเสีย พวกนั้นอาจไม่รู้ความจริง ป้าลำดวนถามกลับ หรือแม่คำปุ่นรู้ความจริงดีกว่าทุกคน อินเริ่มใจสั่น ป้าหมายความว่ายังไง ป้าลำดวนถอนหายใจ
ข้าได้ยินตั้งแต่ต้น ข่าวพวกนี้มันเริ่มจากใคร แม่คำปุ่นเสียงแข็ง ป้าอย่ามาพูดส่งเดช ลุงเสถียรพูดตรงๆ แม่คำปุ่น วันนั้นที่ตลาด แม่เป็นคนพูดเองว่าเห็นแสงดาวมีคนมารับ อินหันไปมองแม่ จริงหรือแม่ แม่คำปุ่นนิ่งไป แม่ก็แค่ห่วง อินเสียงสั่น หรือแม่เป็นคนเริ่มทุกอย่าง แสงดาวเงยหน้ามองสามีน้ำตาไหล ฉันไม่เคยพูดอะไรเลย เพราะไม่อยากให้บ้านแตก แม่คำปุ่นเริ่มเสียงสั่น แม่ทำไปก็เพราะรักลูก อินถามทั้งน้ำตา แม่ทำไปเพราะรักผม หรือเพราะแม่กลัวเสียอำนาจ คำถามนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางบ้าน แม่คำปุ่นทรุดตัวลงนั่ง แม่แค่กลัวว่าจะไม่มีใครต้องการแม่อีก แสงดาวพูดทั้งสะอื้น หนูไม่เคยคิดจะแย่งอะไรจากแม่เลย หนูแค่อยากมีที่ยืน ชาวบ้านเงียบงัน อินคุกเข่าลงตรงหน้าแม่ แม่รู้ไหม แม่เกือบทำให้ผมเสียคนที่ผมรักที่สุด แม่คำปุ่นร้องไห้ครั้งแรก แม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ป้าลำดวนพูดเบาๆ ความจริงมันออกมาแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่ใจ แสงดาวลุกขึ้นยืน เช็ดน้ำตา ถ้าแม่ไม่อยากให้หนูอยู่ หนูก็พร้อมจะไป แต่ขอให้รู้ว่าหนูไม่เคยทำผิด อินรีบจับมือภรรยา อย่าไป ฉันขอโทษ เขาหันไปหาแม่ แม่ต้องยอมรับความจริง แม่คำปุ่นมองหน้าลูกชายและลูกสะใภ้น้ำตาไหลไม่หยุด เธอเพิ่งรู้ว่าไฟริษยาที่เธอก่อขึ้นกำลังเผาหัวใจตัวเองจนไม่เหลืออะไร ความจริงในวันนั้นต้องแลกด้วยน้ำตาของทุกคน และไม่มีใครออกจากเหตุการณ์นี้ไปโดยไม่บอบช้ำ แม้แต่แม่คำปุ่นเอง
หลังจากวันที่ความจริงถูกเปิดโปง บ้านแม่คำปุ่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบไม่ได้อึดอัดเหมือนก่อน แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยคำพูดค้างคาในใจ แม่คำปุ่นนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครเข้ามาทักเหมือนเคย ชาวบ้านที่เคยยิ้มให้ ตอนนี้แค่พยักหน้าแล้วเดินผ่าน บางคนถึงกับหลบตา เขาคงไม่อยากยุ่งกับคนอย่างฉัน แม่คำปุ่นคิดในใจ เจ็บปวดแต่ก็พูดอะไรไม่ได้ อินกลับบ้านเร็วขึ้น แต่ไม่ได้มานั่งคุยกับแม่เหมือนก่อน เขานั่งเงียบๆอยู่ข้างแสงดาว ดูแลภรรยาอย่างที่ไม่เคยทำชัดเจนขนาดนี้ แม่คำปุ่นเห็นภาพนั้นแล้วใจหาย อิน เธอเรียกลูกชายเสียงเบา แม่ อินหันมาแต่สีหน้าไม่เหมือนเดิม แม่มีอะไรจะพูด แม่อยากขอโทษ คำพูดนั้นสั่น อินนิ่งไป แม่ขอโทษ เพราะแม่รู้ว่าผิด หรือเพราะแม่กลัวจะเสียผมไป แม่คำปุ่นน้ำตาไหล แม่ผิดจริงๆ แม่กลัวว่าจะไม่มีใครต้องการแม่
แสงดาวที่นั่งอยู่ข้างๆ พูดขึ้นเบาๆ หนูไม่เคยคิดจะแย่งอินจากแม่เลยนะคะ แม่คำปุ่นเงยหน้ามอง แต่แม่ทำให้หนูเจ็บ แสงดาวพยักหน้า เจ็บค่ะ เจ็บมาก อินกำมือแน่น แม่รู้ไหม แม่ทำให้ผมเกือบเสียครอบครัว แม่คำปุ่นร้องไห้สะอึก แม่ไม่รู้เลยว่ามันจะร้ายแรงขนาดนี้ วันต่อมา แม่คำปุ่นออกไปตลาด ไม่มีใครชวนคุยเหมือนก่อน ป้าลำดวนเดินผ่านมาและพูดตรงๆ แม่คำปุ่น เรื่องมันจบแล้ว แต่คนก็ยังจำ แม่คำปุ่นก้มหน้า ฉันรู้ ต่อไปจะทำยังไงก็อยู่ที่ตัวแม่เอง คำนั้นฝังในใจเธอ กลับบ้านมา แม่คำปุ่นเอ่ยกับแสงดาว แม่ขอโทษจริงๆ ถ้าย้อนเวลาได้แม่จะไม่ทำแบบนั้น แสงดาวมองนิ่งก่อนจะพูดช้าๆ หนูให้อภัยได้ค่ะ แต่หนูขอกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้ แม่คำปุ่นใจหาย หมายความว่ายังไง อินจับมือภรรยา ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะยืนข้างแสงดาว แม่คำปุ่นน้ำตาไหลอีก แล้วแม่ล่ะ อินพูดตรงๆ แม่ยังเป็นแม่ของผม แต่แม่ต้องเคารพชีวิตของผมด้วย แสงดาวเสริม หนูยังอยู่บ้านนี้ได้ ถ้าเราอยู่กันด้วยความเคารพ ไม่ใช่ความกลัว แม่คำปุ่นเงียบไปนาน ก่อนจะพยักหน้า แม่จะพยายาม ชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง แม่คำปุ่นไม่พูดใส่ร้าย ไม่ประชด เธอเริ่มช่วยงานเอง ไม่ใช้งานลูกสะใภ้เหมือนก่อน วันหนึ่งเธอพูดขึ้น แสงดาว เหนื่อยไหม เดี๋ยวแม่ทำต่อ แสงดาวชะงักก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะ แม่ อินเห็นภาพนั้นแล้วใจเบาขึ้น แม่ ถ้าแม่เหนื่อยบอกผมได้ แม่คำปุ่นพยักหน้า แม่เคยคิดว่าการควบคุมคือความรัก แต่ตอนนี้แม่รู้แล้ว มันคือความเห็นแก่ตัว คืนนั้น แม่คำปุ่นนั่งคนเดียว พูดกับตัวเองว่า ความรักที่ดีต้องไม่ทำร้ายใคร แสงดาวเองก็เปลี่ยน เธอเข้มแข็งขึ้น ไม่ยอมเงียบเมื่อถูกทำร้าย แต่ก็ไม่เกลียด อินเรียนรู้ที่จะยืนหยัด ไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายคนที่เขารัก แม้คนนั้นจะเป็นแม่ของเขา ความสัมพันธ์ในบ้านไม่ได้กลับมาสมบูรณ์แบบ แต่จริงใจมากขึ้น ชาวบ้านเริ่มกลับมาคุยบ้าง แม้ไม่เหมือนเดิมทั้งหมด แม่คำปุ่นยอมรับได้ว่า เธอสูญเสียบางอย่างไปตลอดกาล แต่ก็ได้บทเรียนที่ลึกที่สุดในชีวิตว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดครอง แต่คือการปล่อยให้คนที่เรารักได้มีชีวิตของเขาเอง และบ้านหลังนี้ แม้จะมีรอยร้าว แต่ก็ยังยืนอยู่ได้ เพราะทุกคนเลือกจะเปลี่ยน ไม่ใช่เพื่อเอาชนะกัน แต่เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างไม่ทำร้ายหัวใจกันอีกต่อไป เรื่องราวของแม่ผัวกับลูกสะใภ้จบลงไม่ด้วยความสุขสมบูรณ์ แต่ด้วยความจริงใจที่ไม่มีใครต้องโกหกตัวเองอีกแล้ว